ก็ ต้องยอมรับนะครับ พื้นที่สุดท้ายเขาจบสกอร์ได้ดีกว่าเรานะครับทั้งที่เราเตรียมตัวมาค่อนข้างพอสมควรนะครับ แต่ก็ต้องด้วยความคุณภาพของผู้เล่นนะครับ ก็ยังต้องไปปรับไปแก้อะไรผมมองว่ามันมันมีผลนะครับ เรื่อง ทั้ง นักเตะเอยแล้วก็ การซ้อมที่มันมีปัญหาแต่ต้น ฤดูกาลที่ช่วง pre-season เนี่ย แทนที่เราจะได้อะไรเยอะกว่านี้ แต่เราไม่ได้อะไรเลยกับสองเดือน เราก็เสียเวลาตรงนั้นไป ก็เหมือนเรามา เป็นแมตช์ pre-season ไปสามแมตช์เลย ก็ตอนนี้ก็เป็นพี่กู้ครับสาธิตบุญทองที่กลับมาทำ ใช่ครับ แนวทางก็ก็ยังเหมือนปีที่แล้วครับ ก็ยังเป็นนักเตะที่ไทยล้วนครับ เน้นนักเตะท้องถิ่นเป็นหลักนะครับ ด้วยทั้ง คุณทรัพย์เอ่ยแล้วก็ อะไรหลาย ๆ อย่างครับก็ต้องปรับต้องเปลี่ยน ครับผมก็ ฝากไปถึงพี่น้องชาวจังหวัดน่านนะครับ ก็ต้อง ขอเวลาอีกสัก พักนึงครับในการปรับจูนผู้เล่นแล้วก็ ผู้เล่นที่คุณสมบัติยังไม่ได้ครับ เราก็ทำงานอย่างเต็มที่ ครับ ก็ต้องใช้เวลาพอสมควร